เมื่อกี้ส่วนกลางเราก็เห็นแล้วว่าจะเป็นส่วนอยู่ด้านหน้าใช่ไหมฮะอันนี้คือส่วนกลางเดียวเลยปะที่เรามีอยู่
ครับผม ใช่ครับ ใช่ ส่วนกลางที่เดียวครับ
ที่เดียวเลย
เนื้อที่เกือบสองไร่ครับไร่กว่าๆซึ่งเพียงพอกับกับลูกบ้านทั้งหมดครับ
อื ม โอเคข้างล่างผมโอเคแล้วนะ
ครับผม
เราขึ้นไปดูหมดไหม
ยินดีครับเชิญครับ
เชิญครับ
เชิญเชิญเดี๋ยวไปดูกันครับ
มาดู Masterbedroom กัน
ครับ Masterbedroom ของเราครับผมไปนะครับ
นี่โอ้โห
ห้องเราค่อนข้างจะกว้าง จะเห็นว่าพอแต่งขึ้นมาแล้วสวยมาก
สวยมากสวยมาก
สวยมาก เชิญคุณแอนดี้ครับ เป็นไงครับ
อ๋อนี่มีอ๋อพี่ทำประตูตรงนี้ปิด
ครับ นั่นแหละจะทำเป็น walk in closet เข้ามาอีกชุดหนึ่ง
โอ้น่ารักมากเลยดีมาก
walk in closet เนี่ย ถ้าเกิดสาวๆเข้ามานั่ง จะเห็นว่าค่อนข้างจะกว้าง เป็นไงครับ
แล้วก็มีห้องน้ำในตัวอยู่ตรงนี้โอ้
ใหญ่มากครับสำหรับสำหรับคนอย่างเราเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
นะฮะกว้างมาก
อันนี้ให้อย่างนี้เลยป่ะ
ถ้าอย่างนี้นะครับ กระเบื้องพื้นทั้งหมดสีประมาณนี้เลยครับ
สี ทุกอย่างอย่างนี้หมดเลย